อ่านต่อกันนะคะ อยู่ในหน้าที่ หก นะคะ หน้าที่ หก จากไฟล์ Phonics Tell Short E ที่ได้ไปนะคะ มาต่อกันเลย รอบแรกเรา teacher จะอ่านไปก่อน และรอบที่สอง teacher จะสะกดเป็น phonics ทุกตัว Jane saw a pig pen and went inside, but that pen was a mess. It was not the best nest. เรามาดูกันค่ะ ดูทีละตัวเลยนะ J A N Jen E เสียง A A W เสียง O S O S P I G pig P A N pen เสียง A นะคะ and อันนี้ได้เนาะ อันนี้ and teacher จะไม่สะกดเนาะ A A N and V A N went ที่ teacher highlight หมายความว่าเป็นพยัญชนะท้ายคู่นะ ต่อไป พยางค์แรก ตัว I เสียง E I N in S I D side inside B A T but the A T that pen สะกดไปแล้วนะคะ ที่ teacher highlight W A เสียง w was was a m s mass it it W A อีกแล้วเป็นเสียง w s what n o t not เป็นเสียงเดนะคะ b e s bet พยัญชนะท้ายสองตัวนะคะ ที่ teacher highlight ไว้ n e s net นะคะ เห็นไหมคะ พยัญชนะท้ายก็จะมีเจ้าประจำที่เราเจอกันจะเป็น st แล้วก็ nt จะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบเจอประจำใช่ไหมคะ คือ nd อ่ะแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอให้ฝึกอ่านหนึ่งรอบนะคะ อ่านให้นักเรียนอ่านมาหนึ่งรอบนะ เป็นโฟโฟเลยค่ะ แบบลื่นๆไหลๆเลย โอเค แล้วก็ส่งมาเป็นการบ้านในไลน์นะคะ บ๊ายบาย